คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดของแมงปอมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านก็รอคอยแล้วก็ถามหากันนะครับ แอดเจอข้อมูลก็รีบนำมาฝากท่านผู้ชมทันทีเลยนะครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้นะครับ มาแล้วครับ ดูกันใกล้ๆครับท่านผู้ชมครับ เป็นสำนักของ @แมงปอนะครับเลขเด็ดจาก @แมงปอ หนึ่ง กย หกสาม @แมงปอก็จะให้ฝั่งนี้เป็นฝั่งบนแล้วก็บนล่างสองตัวแล้วก็ฝั่งสามตัวครับเราไปดูฝั่งสามตัวครับท่านผู้ชมครับ ให้เลขมาทั้งหมดหกชุดนะครับได้แก่สี่ ห้า ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สี่ สอง เก้า หนึ่ง ห้า แล้วก็ฝั่งขวามือของเรานี้เป็นบนแล้วก็ล่างนะครับชุดสองตัวได้แก่ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สอง ห้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้าครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้นะครับ @แมงปอก็ให้มาแล้วนะครับ ชุดสามตัวหกประตูได้นะครับหกประตูกันได้เลยนะครับชุดสองตัวบนล่างก็กลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับ @แมงปอให้มาแคบๆครับแค่แปดชุดเท่านั้นนะครับถ้ากลับหน้ากลับหลังก็สิบหกชุดนะครับยังได้ยังไหวนะครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก @แมงปอมากๆนะครับที่ให้เลขเด็ดเลขสวยๆมาฝากท่านผู้ชมเป็นแนวทางนะครับ และนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีไปไปกับเลข @แมงปอทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ